วรวัจน์มั่นใจโหวตนายกรัฐมนตรีผ่านฉลุยชี้พรรคร่วมหวังให้เพื่อไทยเป็นธงนำในการแก้ปัญหาประเทศนายวรวัจน์เอื้ออภิญญากุลสสแพร่สังกัดพรรคเพื่อไทยเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น จากการพูดคุยกันในเบื้องต้นพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคค่ะมีความเห็นพ้องกันว่าอยากให้พรรคเพื่อไทยนั้นเป็นคนนำในการวางโครงสร้างในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปัญหาปากท้องของประชาชนและก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ทุกพรรคเองก็ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยในการต่อรองตำแหน่งต่างๆทุกฝ่ายอยากให้คุยกันหลังการโหวตนายกรัฐมนตรีเสร็จสิ้นซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกใหม่อย่างมากแสดงว่าทุกคนนั้นห่วงใยประเทศชาติซึ่งในส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติประกาศเข้าร่วมรัฐบาลเพื่อไทยนั้นนายวรวัจน์ชี้แจงประเด็นนี้ค่ะว่าความขัดแย้งที่มีมาอย่างยาวนานกว่า ยี่สิบ ปีนั้นถ้าทุกคนถอยคนละก้าวมองจุดร่วมช่วยกันสร้างความเจริญให้กับประเทศก็อาจจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นโดยมีเพื่อไทยเป็นแกนนำในการแก้ปัญหาประเทศถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีกระแสสังคมโจมตีในเรื่องนี้อยู่บ้างแต่ก็อยากให้เข้าใจว่าปัญหาทั้งหมดเกิดจากกลไกทหารค่ะที่มาคุมการเมืองเอาไว้บัดนี้ทหารอ่อนกำลังลงไปแล้วระบบการเมืองก็กำลังกลับเข้าสู่ภาวะปกติซึ่งก็ได้เวลาแล้วนะคะที่สสจะกลับมาทำงานร่วมกันดังเดิมโดยอยากให้มองข้ามความขัดแย้งเพื่อประเทศจะได้ไปต่อได้ถึงเวลาที่ประเทศนั้นต้องเดินหน้าแล้วทางนี้เมื่อพูดถึงประชาชนในพื้นที่ค่ะยืนยันว่าทุกคนอยากให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลอยู่แล้วเพราะการแก้ปัญหาเศรษฐกิจยังไงก็ต้องเป็นเพื่อไทยค่ะทุกคนเข้าใจเพราะการทำงานภายใต้พรรคเพื่อไทยมีความแตกต่างจากรูปแบบเดิมๆคนจึงให้ความเชื่อมั่นกับพรรคเพื่อไทยมากขึ้นในส่วนการโหวตนายกรัฐมนตรีที่กำลังจะมีขึ้นค่ะนายวรวัจน์ยืนยันและก็เชื่อมั่นนะคะว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะเท่าที่พูดคุยกันทุกฝ่ายไม่มีปัญหาค่ะพร้อมโหวตให้นายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปถึงแม้ว่าจะมีสวบางคนเนี่ยแสดงความแคลงใจอยู่บ้างในตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยแต่ถือว่าเป็นส่วนน้อยค่ะเพราะฉะนั้นเสียงโหวตตัวเลขสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงทำได้แน่นอนและน่าจะได้มากกว่าจำนวนนี้อย่างแน่นอนค่ะไปต่อกันที่เมื่อวานนี้กลุ่มเครือข่ายชาวพุทธยื่นหนังสือถึงผู้บริหารโรงแรมไนท์บลาซ่าแล้วค่ะเสนอแนะขอให้นำรูปหล่อครูกายแก้วออกจากพื้นที่กรุงเทพมหานครดร.สุภาชัยผ่องสวัสดิ์ประธานกรรมการหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมกรมการศาสนาสภาศิลปินส่งเสริมพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยพร้อมกับทีมงานองค์กรเครือข่ายชาวพุทธกทมค่ะเขารวมตัวกันนะคะไปยื่นหนังสือพร้อมกับอ่านแถลงการถึงผู้บริหารโรงแรมไนท์บลาซ่าค่ะเพื่อขอเสนอแนะและร้องเรียนให้ผู้บริหารพิจารณายุติการให้สักการะและก็การนำรูปหล่อครูกายแก้วออกจากพื้นที่เพื่อความสบายใจและเป็นขวัญกำลังใจของประชาชนเพราะว่ากระแสสังคมตอนนี้มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องประวัติความเป็นมาของรูปปั้นครูกายแก้วบางส่วนก็บอกว่าเป็นเทพเจ้าแต่บางกระแสก็บอกว่าเป็นอสูรทางเครือข่ายก็เลยกังวลว่าหากปล่อยให้ความเชื่อในลักษณะนี้ส่งต่อไปจากรุ่นสู่รุ่นโดยเด็กรุ่นหลังอาจจะกราบไหว้โดยไม่ได้มีเหตุผล เพียงเพราะเห็นว่าได้โชคลาภก็ไหว้กันแบบสเปะสปะซึ่งอาจจะส่งผลเสียต่อพระพุทธศาสนาในอนาคตดังนั้นเครือข่ายก็เลยรู้สึกไม่สบายใจค่ะอยากเสนอแนะให้พิจารณาก็คือไม่ให้คนสักการะบูชาอาจทำเป็นรูปปั้นที่แสดงประวัติความเชื่อแต่ไม่ใช่เปิดให้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กลางเมืองแบบนี้ซึ่งถ้าเป็นไปได้จะเคลื่อนย้ายออกไปให้พ้นในพื้นที่จะดีมากแต่หากไม่สามารถทำได้ทั้งสองอย่างก็ควรจัดพิธีบวงสรวงขอขมาต่อพระรัตนตรัยและพรหมเทพชั้นสูงที่มีท้าวมหาราชทั้งสี่และไม่เน้นเรื่องการบูชารูปปั้นนี้อีกต่อไปอาจจะต้องมีการนิมนต์พระสงฆ์มาสวดพานยักษ์เนื่องจากกังวลว่าจะทำให้บรรดาภูตผีปีศาจหรือสิ่งไม่ดีเนี่ยมาสิงสถิตอยู่ในรูปปั้นจะได้หลีกออกไปด้วยพุทธคุณค่ะขณะที่นายชาลีนพวงศ์ณอยุธยาเลขานุการประธานกรรมการบริหารไนท์บาซาร์ก็มารับหนังสือนะคะแล้วก็ให้สัมภาษณ์โดยบอกว่าจริงๆตอนนี้โรงแรมอยู่ในช่วงการฟื้นฟูหลังจากที่หลายคนเนี่ยตกงานไปจากโควิด สิบเก้า ฝ่ายบริหารก็เลยเห็นว่าพื้นที่แยกห้วยขวางมีการไหว้สักการะดึงดูดนักท่องเที่ยวฝ่ายบริหารของโรงแรมก็เลยดำเนินการแบบนั้นบ้างค่ะก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่กันขนาดนี้แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่อยากจะบอกสังคมคือตอนนี้เนี่ยประชาชนสนใจเดินทางมาชมที่นี่กันเยอะมากยอดจองโรงแรมก็ดีขึ้นส่วนเรื่องผิดศาสนานั้นนะคะอาจารย์ที่ทำครูกายแก้วเองก็ออกมาบอกแล้วว่าไม่ใช่เรื่องของศาสนาพุทธแต่เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลหากมองถึงจุดนี้นะคะที่เป็นปัญหาก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปดูในจุดอื่นๆด้วยอย่างเช่นวัดก็ยังมีการปั้นรูปปั้นอื่นๆให้คนไหว้อย่างเช่นไอ้ไข่หรือพญานาคซึ่งทางโรงแรมเองก็ไม่ได้เพิกเฉยกับปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะขณะที่หนุ่มเมียนมาซิ่งจักรยานยนต์ตกท่อร้อยสายไฟถนนลาดพร้าวซึ่งเป็นสถานที่ตั้งครูกายแก้วได้รับบาดเจ็บไปสองรายเจ้าหน้าที่มูลนิธิรวมกตัญญูค่ะและเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพรวมถึงเจ้าหน้าที่ของจุดก่อสร้างบ่อร้อยสายไฟบนถนนลาดพร้าวฝั่งขาเข้าแยกรัชดาลาดพร้าวค่ะซึ่งกำลังมีการช่วยเหลือชายเมียนมาสองคนที่ขับจักรยานยนต์ไปพลัดตกลงไปในบ่อท่อร้อยสายไฟความลึกประมาณสิบห้าเมตรค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนตีหนึ่งที่ผ่านมานะคะการช่วยเหลือก็ต้องใช้รอกสลิงดึงรถจักรยานยนต์สีดำขึ้นมาก่อนค่ะแล้วก็ใช้รอกสลิงยึดกับกระบะเหล็กลำเลียงผู้บาดเจ็บขึ้นมาด้านบนแล้วก็ปฐมพยาบาลก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะเบื้องต้นนะคะอาการบาดเจ็บคือทั้งสองคนก็ยังรู้สึกตัวนะคะยังไม่ทราบชื่อค่ะแต่เป็นชาวเมียนมาเพราะว่าไม่พกเอกสารติดตัวจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะหลังจากกู้ภัยช่วยเหลือคนเจ็บไปแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ได้หยุดการก่อสร้างทั้งหมดแล้วก็ใช้แผ่นปูนปิดบริเวณปากบ่ออุโมงค์ท่อร้อยสายไฟที่เกิดเหตุแต่ยังพบรถจักรยานยนต์คันที่เกิดเหตุนะคะมาจอดอยู่ริมถนนในสภาพที่มีความเสียหายเปื้อนโคลนในบ่ออยู่ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาเคลื่อนย้ายออกไปค่ะบริเวณใกล้จุดเกิดเหตุนะคะมีเจ้าหน้าที่กำลังทำงานบ่อร้อยสายไฟอีกจุดหนึ่งนะคะคือหัวมุมถนนรัชดาภิเษกซึ่งเป็นท่อร้อยสายไฟต่อเนื่องกันพนักงานที่ขับรถเครนเปิดบ่อท่อร้อยสายไฟนะคะแล้วก็คนขับรถเครนเนี่ยมาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุชาวเมียนมานะคะน่าจะคล้ายๆคนเมาสุราค่ะขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบค์มีเพื่อนซ้อนท้าย โดยขี่มาจากถนนรัชดาภิเษกก่อนจะเลี้ยวซ้ายเข้าลาดพร้าวจากนั้นค่ะก็ฝ่าแนวกั้นของเจ้าหน้าที่นะคะที่เขาปิดเอาไว้เพื่อทำถนนนะคะในบ่อร้อยสายไฟอยู่นะคะและเขาก็ขับตรงลงบ่อไปเลยค่ะซึ่งจุดเกิดเหตุตอนนี้นะคะก็มีการจับตาค่ะเพราะว่ามันอยู่ด้านหน้าทางเข้าของสวนลุมไนท์บาซาร์ถนนลาดพร้าวไงคะซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ตั้งของครูกายแก้วที่สังคมกำลังสนใจอยู่ด้วยค่ะไปปิดท้ายกันที่สภาพอากาศค่ะช่วงนี้ประเทศไทยฝนฟ้าคะนองบางแห่งนะคะกรุงเทพวันนี้ฝนร้อยละสามสิบเลยค่ะโดยกรมอุตุนิยมวิทยานะคะพยากรณ์อากาศยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้าค่ะตอนนี้เรามีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่ปกคลุมอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยอยู่ค่ะส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำที่เวียดนามตอนบนตอนนี้นะคะก็ทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบางแห่งค่ะคลื่นลมทะเลอันดามันอ่าวไทยมีกำลังปานกลางค่ะแต่ถ้ามีฝนฟ้าคะนองเนี่ยคลื่นสูงได้มากกว่าสองเมตรเลยนะคะเดินเรือด้วยความระมัดระวังกรุงเทพปริมณฑลค่ะวันนี้ฝนฟ้าคะนองอยู่ประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากก็จะเป็นช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News